สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อปลาทับทิมหั่นเป็นชิ้นนะครับ ขิงซอยนะครับ ขึ้นฉ่ายหั่นท่อน แป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ เต้าเจี้ยว กระเทียมสับหยาบพริกแดงจินดาหั่นเฉียง ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายพริกไทยป่นโอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำกันนะครับ น้ำมันนะครับ นำเนื้อปลาทับทิมมา คลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์บางๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดให้กรอบ เนื้อปลาได้ที่แล้วครับเราจะตักขึ้นมาพักไว้เสด็จน้ำมัน น้ำมันหมูนะครับ นำกระเทียมลงเจียวให้หอมเหลือง ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆสไตล์ครัวเที่ยวตามใจครับ ขิงนะครับ อีกนิดหนึ่ง โอเค เราจะผัดให้ขิงหอม แล้วก็ นิ่มเล็กน้อยนะ เต้าเจี้ยวครับ เต้าเจี้ยวเนี่ยให้ใช้เป็นเต้าเจี้ยวอย่างดีนะครับ จะได้ไม่เค็มมาก ซอสหอยนางรม ตัดน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย โอ้โหหอมฉุยแล้วครับเราจะเติมน้ำเปล่าลงไป พอประมาณนะครับ หอมมาก ชิมรสชาติครับ พริกแดงจินดานะครับ เพราะผมต้องการให้พริก มีกลิ่นหอมด้วย รสชาติได้ตามที่ต้องการนะครับก็ตามด้วยเนื้อปลา หลังจากนั้นก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายเลยครับ ขึ้นฉ่ายเนี่ยใส่เยอะๆได้เลยนะครับเพราะว่า มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมาก ผัดให้ขึ้นฉ่ายสลดนะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับทานกับข้าวต้มหรือทานกับข้าวสวยเนี่ยก็เหมาะไม่แพ้กันนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai.com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ